ถ้าทำดีตามแบบที่ดีแล้วก็ดีไปไม่มีสิ้นสุดดีบวกกับดีดีเลิศ ชั่วบวกกับชั่วชั่วที่เลวสุดยอด อยู่กับชั่วบวกกับชั่วคนชั่วต่อคนชั่วเขาดุมาเราว่าไปนี่แหละชั่วต่อชั่ว คือเอาน้ำสกปรกสาดใส่สถานที่สกปรกด้วยกันมันก็เพิ่มความสกปรกมากขึ้น ที่ถูกต้องเอาน้ำที่สะอาดสาดลงสถานที่สกปรก สถานที่นั่นก็จะค่อยกลายเป็นสถานที่สะอาดขึ้นมาได้เราไปเห็นคนชั่วเราอย่าชั่วกับเขาเขาพูดชั่วให้เราพูดดีเป็นน้ำที่สะอาดดับความชั่วของคนกิริยาชั่วของคน เอาความดีเข้าไปดับนี่ไม่มีอะไรกำเริบนะถ้าเอาความชั่วดับความชั่วกำเริบทั้งนั้นแหละ ท่านสอนไว้ว่าสาธุงสาธุนาชิเน ให้ชนะความดีของเขา ในความไม่ดีของเขาด้วยความดีของเรา อย่าเอาความไม่ดี รบ รากันกับความไม่ดี จะกลายเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ขึ้นมาทันทีทันใด